สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ มีแฟนคลับทางบ้านคอนศรีเด้อพี่น้อง อำเภอวานร จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นได้ส่งคลิปควายมาให้เปิดราคาให้พี่น้อง เกษตรกรเพิ่นชื่อว่าไก่พี่น้อง หรือว่าสาวไก่ สาวไก่ สาวไก่บ้านคอนศรีพี่น้อง ผู้สาวสาธิตนี่แหละพี่น้อง สาธิตเคยไปเปิดให้เพิ่นเทื่อนึงนั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นเลยส่งคลิปมาให้ เปิดราคาให้ เพิ่นมีควายแม่สาว ท้องได้ 6 เดือนแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าสมท้องไว้ได้ 6 เดือนแล้ว ก็เป็นควายแม่สาวสูง ความสูงก็ประมาณ 100 ในสายตาเนี่ยก็ 100 บ่เกิน 135 พี่น้อง หรือ 120 ก็บ่จัก เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกความสูงความต่ำมา ราคาเพิ่นว่าคุยกันหลังไมค์พี่น้อง ราคาเปิด ว่าคุยกันหลังไมค์ว่าซั่น ราคาเพิ่นก็บ่กล้าบอก เป็นควายสาวไก่บ้านคอนศรี อำเภอวานร จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเพิ่นบ่ได้บอกเด้ เพิ่นว่าผู้ใดสนใจก็จั่งโทรไปสอบถามราคาเพิ่นพี่น้อง เบอร์โทรติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรติดต่อ 061 247 1679 พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้าไปสอบถามต่อรองนำสาวไก่เด้อพี่น้องเด้อ ควายเพิ่นอยู่บ้านคอนศรีพี่น้อง บ้านคอนศรี อำเภอวานร จังหวัดสกลนครพี่น้อง เป็นควายแม่สาวท้องแรก ท้องได้ 6 เดือนแล้วพี่น้อง ราคาเพิ่นบ่บอกราคาไว้ เพิ่นว่าให้ไปสอบถามเอาพี่น้อง หลังไมค์เพิ่นว่า เพิ่นบ่กล้าเปิดเผยราคาบ่ แต่ว่าควายเพิ่นก็เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง ตัวก็อิ่มดีอยู่เด้ ลองโทรไปถามสาวไก่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเพิ่นบอกราคา เพิ่นบ่ได้บอกผมไว้ สังเกตเบิ่งหางก็ยาวอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ หางมันดกสิ หางยาว หางลากน่องพุ้นเด้ ลำตัวก็ดีอยู่ เอ้อ ท้องก็อ่างพี่น้อง แต่ว่าผมก็บ่ได้เห็นโตเป็นๆมันดอก ก็เห็นคือกันกับพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้าไปสอบถามไปต่อรองเอาพี่น้อง ควายเป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง ซาเบิ่งในสายตา ก็บ่แม่นอย่างเตี้ย ก็บ่แม่นอย่างท้องม้าพี่น้อง เป็นตาเลี้ยงอยู่ ก็สำหรับผู้ใดยังหาควายเลี้ยงบ่ได้ก็ลองโทรไปสอบถามกับสาวไก่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ราคา เรื่องราคาไปต่อรองกับเพิ่นเอาพี่น้อง ตามเบอร์โทรที่ให้มานั่นล่ะพี่น้อง ที่ขึ้นไว้ให้นั่นล่ะ หรือเขาผู้ใดสนใจก็เข้าไปเบิ่งตัวเป็นๆมันโลดพี่น้อง อยู่บ้านคอนศรี บ้านคอนศรีเด้อพี่น้องเด้อ กะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ